น้องเก็บตังค์
ครับผมครับ ถึงหมดปันหนึ่งพอดีครับผม
ปันหนึ่งแหละ
ครับ
โอ้ อืม ว้าตายมาลายป่ะ อืมใบเนี้ยก็เอาไปหนึ่งพัน
ครับ เฮ้ย โอ้มันแบงค์ซาวนี่ไม่ใช่แบงค์ปัน
ฮะ
แบงค์ซาวครับ
แบงค์ปันพอดีๆอ่ะแบงค์ปัน
ผลแบงค์ซาวเนี่ย
ไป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 
พี่ผมไปเช็คบินมา เนื้อซาวบาทอะแต่แต่ปอนหนึ่งอะ ตั้งจะได้ดีนะ
โอ้ไอ้นี่เนาะประจำเลยน่ะ เออต้องต้องเดี๋ยวปีมีวิธีมานี่มานี่บอก
เจอกู ต้องเจอคนอย่างฮะ ไอ้ ดีครับพี่ ดีครับ
อ๋อ มาได้
อ่าเดี๋ยวเนี่ยผมมีแบงค์ปอนเก่าอะครับ อยากได้ใบใหม่ครับ พี่พอจะมีให้ผมแลกก็ครับ
อ๋อแบงค์เก่า แม่มี โอ้ยพกได้อย่างใจแบงค์ ปันเก่า อืม เอาใหม่ๆเนาะ จะเอา แบงค์ปันอืมเอาไปไม่ปออ่ะ
ขอบคุณครับ
อืมเป็นคนที่ไหน
คนบ้านเดียวกับอ้านะกะ
คนบ้านเดียวกันไอ้ แล้วบ้านไฮอยู่ไหนวะ โอ้อย่างมันเถอะ โอเค กินกับไอ้เหรอ
อ่าผมเต็มที่แล้วครับ
เต็มที่เต็มที่เต็มที่ก็แปลว่าเมาแล้วกับเหมือนฮานะเบ้ย โอเคไอ้ขอตัวกันเนอะ
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่
ได้ครับ
โอ้ ยคนบ้านเดียวกันนี่ว่ะ
ต้องเจออี